สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel นะครับ กับรายการ EURO 2020 FOCUS นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับ ผมเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนผังว่าใครชนะแล้วจะได้เจอกับใครนี่เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ตอนนี้ผมจะไล่เป็นคู่ๆไปก่อนนะครับผมเริ่มจากคู่นี้ครับคู่แรกนะครับ ประเดิมกันในวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายนนี้นะครับ เวลา 5 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับผมเล่นกันที่โยฮันครอฟอารีนานะครับผม กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเวลส์กับเดนมาร์กนะครับ ก็สูสีกันนะครับผมเป็นทีมที่ไม่ได้ถือว่าเป็น big name หรือ big team หรือว่าแบบเขาเรียกเป็นตัวเต็งของยูโรครั้งนี้นะครับผมแต่ว่าจะมีทีม หนึ่งในสองทีมเนี่ยครับเข้ารอบต่อไปแน่นอนนะครับผมจะเป็นเวลส์หรือเดนมาร์กเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าใครจะได้ดวลใครบ้างโอ้โหที่แน่ๆครับนักเตะสเปอร์เพียบเลยครับผมว่าจะเป็นแกเรตเบล นะครับโจโรดอน นะครับผมที่จะได้เจอกับปีแอร์เอมิลฮอยเบียกนะครับผมรวมถึงแคสเปอร์ชไมเคิลด้วยนะครับที่เป็น นักเตะของเลสเตอร์แต่ว่าก็ได้เจอกันแล้วแหละในพรีเมียร์ลีกนะครับผมและรวมถึง นักเตะคนอื่นครับอย่างยานิดเวสเตอร์การ์ดนะครับผมยูซุฟโฮเซนนะครับผมแล้วก็ตัว เก่งอย่าง เขาเรียกนะดัมสการ์ดมิคเฮลดัมสการ์ดนะครับแล้วก็ยังมีคอนเนอร์โรเบิร์ตรวมถึงอารอนแรมซี่ รวมถึงอีธานอัมพาดูอ๋อเก่งจนิกลงไม่ได้นะติดโทษแบนนะครับผม ซึ่งจะอยู่เขาเรียกนะจะเจอกับคริสเตียน ไม่ใช่คริสเตียนอิริกเซนลงไม่ได้ นะครับผม แล้วก็เป็นอะไรนะ อะไรคริสเตียนเซนอันเดสคริสเตียนเซนของเชลซี นะครับโอ้โหนักเตะเพียบเลยนะครับยังไงก็รอลุ้นกันนะครับผมเสาร์นี้นะครับใครจะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ก็ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วพบกับต่อกับผมกันต่อในช่วงหน้าช่วงที่ 2 ของรายการ EURO 2020 FOCUS ครับ